หนึ่งเปรี้ยงปืนลั่นสถานป่า หนึ่งวูบไหวผวาทั้งป่าลั่น หนึ่งคืนนานยาวราวกับกัน หนึ่งฝันฟุบแล้วลับแนวไพร หนึ่งคนควรค่าคารวะ สืบสร้างสัจจะยิ่งใหญ่ หมื่นคำร่ำหาอาลัย ร่วมใจสืบทอดเจตนาณเวลานี้ ที่ซึ่งเป็นอดีตจีรัง เราขอร่วมรำลึกนึกถึงอดีต แด่ปิยมิตรผู้ต่ำต้อย สืบ นาคะเสถียร หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง แด่ผู้จากไปชั่วกับกัน ปีพุทธศักราช 2531 สืบ นาคะเสถียร ก็เป็นเพียงแค่เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้คนหนึ่ง แต่ด้วยหน้าที่หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งของเขา จากต้นทุนชีวิตของหัวหน้าสืบในการอนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่า ทั้งประสบการณ์ในการเติบโตมากับธรรมชาติในวัยเด็ก ความเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของข้าราชการที่ซื่อสัตย์ นิสิตวนศาสตร์ผู้ขยันหมั่นเรียน การเริ่มชีวิตป่าไม้ ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ การทุ่มเททำงานวิชาการเรื่องสัตว์ป่ามากมายในประเทศไทย โดยเฉพาะผลงานการเป็นหัวหน้าโครงการอพยพสัตว์ป่าที่เขื่อนเชี่ยวหลาน การทำงานเคลื่อนไหวคัดค้านเขื่อนน้ำโจร เขื่อนแก่งกรุง เขื่อนเหวนรก และการสัมปทานป่าไม้ที่ห้วยขาแข้ง ซึ่งรวมถึงการขอประชามติ ไม่สนับสนุนให้มีการทำสัมปทานไม้ ที่มีผู้ลงชื่อสนับสนุนนับหมื่นคน หลายครั้งในเวทีสาธารณะ ผู้คนรู้จักคำพูดจากใจเขาที่ว่า ผมขอพูดในนามสัตว์ป่าทุกตัว ถ้าเรามีพื้นที่ป่าที่ดีที่สุดคือห้วยขาแข้ง ซึ่งเป็นผืนป่าที่เป็นมรดกชิ้นสุดท้ายของชาวโลกแล้ว เรายังรักษามันไว้ไม่ได้ แม้แต่กรมป่าไม้เองก็ยังไม่สนใจรักษา ก็อย่าหวังว่าจะรักษาที่อื่นให้รอดได้8 เดือนของหัวหน้าสืบที่ทำงานหนักในการปกป้องสัตว์ป่า เสียงปืนดังอยู่เป็นประจำในห้วยขาแข้ง และทุกครั้งที่ดังขึ้น มันหมายถึงชีวิตและความตาย ซึ่งมันเป็นความจริงที่สืบหวั่นวิตก ปัญหาความยากจนของชาวบ้านที่อยู่ขอบป่า ที่เป็นรากสำคัญของการเข้าไปล่าสัตว์ตัดไม้ ร้านอาหารประเภทสัตว์ป่ารอบห้วยขาแข้ง มีอาหารประเภทสัตว์ป่าไว้บริการลูกค้าตลอดทั้งปี ยังไม่นับรวมการค้าซากสัตว์เช่นเขากระทิงควายป่า และซากสัตว์อื่นๆอีกมากมาย ปัญหาอิทธิพลและการคอร์รัปชันภายในสังกัด และอิทธิพลจากนายทุนร่วมกับข้าราชการในพื้นที่ ระหว่างการทำงานอยู่ที่นี่ ลูกน้องของหัวหน้าสืบถูกพรานยิงตายไปถึง2 คน ตั้งแต่เช้ายันค่ำ หัวหน้าสืบทำงานทุกอย่างไม่เคยหยุด เดินทางประสานงานทั่วทุกทิศทาง เพื่อขอความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆเพื่อปกป้องป่า บางครั้งดึกดื่นค่อนคืนเขายังอุตส่าห์ขับรถจากในเมืองเข้ามาในป่า ตื่นเช้ามืดมาเขียนเอกสารที่ค้างๆไว้ พอรุ่งสางก็ขับรถออกไปตามโรงเรียนทำงานเผยแพร่ความรู้กับเด็กๆและเยาวชนรอบป่าด้วยตัวเอง วิ่งเต้นหาแหล่งทุนส่วนตัวเพื่อเป็นสวัสดิภาพสวัสดิการให้แก่เจ้าหน้าที่ นำเสนอผลักดันแนวคิดเรื่องป่ากันชนป่าชุมชน ให้กับชาวบ้าน จะไม่มีใครต้องตายในเขตห้วยขาแข้ง ถ้ามีก็ต้องเป็นผม หัวหน้าสืบเคยประกาศความตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยว แต่ในช่วงเวลานั้น การอนุรักษ์ป่าและการทำงานหนักแบบหัวหน้าสืบ ดูเหมือนจะไม่ใช่สิ่งที่สังคมไทยและวงการราชการคุ้นเคย เจ้าหน้าที่ห้วยขาแข้ง ยังต้องพบกับการลักลอบล่าสัตว์และถูกลอบยิง หัวหน้าสืบรู้ตัวดีว่า สักวันอาจจะเป็นเขาที่ถูกยิงตายจากการบงการของผู้มีอิทธิพลทั้งหลาย และสักวันหนึ่ง ลูกน้องของเขาต้องถูกยิงตายอีกอย่างไร้ค่าเพราะไม่มีใครสนใจ หัวหน้าสืบไม่ใช่คนรักตัวกลัวตาย แต่ทนไม่ได้ที่ลูกน้องเขาต้องตายไปต่อหน้า โดยที่เขาไม่อาจทำอะไรได้เลย สืบโมโหมากถึงกับตะโกนออกไปว่า ถ้ามึงจะยิงลูกน้องกู มึงมายิงกูดีกว่า4 เดือนก่อนหน้า ขณะที่รัฐมนตรีลงตรวจพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี ได้รับการบอกเล่าว่า มีการลักลอบตัดไม้ที่ห้วยขาแข้ง ครั้งนั้นหัวหน้าสืบรู้ดีว่าเป็นการกลั่นแกล้ง หัวหน้าสืบถูกเรียกเข้าพบที่กรุงเทพ เขาเตรียมข้อมูลอย่างดีเพื่อชี้แจงว่าเป็นการทำไม้นอกเขตห้วยขาแข้ง และชาวบ้านแอบไปตัด โดยมีผู้มีอิทธิพลในอำเภอลานสักหนุนหลัง หัวหน้าสืบพยายามที่จะอธิบายถึงปัญหาอันยุ่งยากที่เขาและลูกน้องต้องเจอ แต่เขาไม่มีโอกาสที่จะชี้แจง มีเพียงคำสั้นๆที่ได้รับกลับมาว่า คุณต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม ผมทำงานหนักกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนอกจากว่าท่านจะยืดเวลา1 วันให้ยาวไปกว่านี้ และผมไม่อาจบอกคนของผมให้ทำงานหนักกว่านี้ได้อีกสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย ผมมีเจตนาที่จะฆ่าตัวเอง โดยไม่มีผู้ใดเกี่ยวข้องในกรณีนี้ทั้งสิ้น คือข้อความสุดท้ายที่หัวหน้าสืบทิ้งไว้ เพื่อบอกว่า สิ่งที่เขาได้ตัดสินใจลงไป เป็นความคิดของเขาแต่เพียงผู้เดียว ณเวลาตี 4ของวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2533 เสียงปืนจากบ้านพักหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งดังขึ้น และเงียบหายไป กับเสียงลำธารข้างบ้าน เหมือนเสียงปืนนัดอื่นๆที่ดูจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาในราวป่ามืดทึบแห่งนี้ หนึ่งเปรี้ยงปืนลั่นสถานป่า หนึ่งวูบไหวผวาทั้งป่าลั่น หนึ่งคืนนานยาวราวกับกัน หนึ่งฝันฟุบแล้วลับแนวไพร หนึ่งคนควรค่าคารวะ สืบสร้างสัจจะยิ่งใหญ่ หมื่นคำร่ำหาอาลัย ร่วมใจสืบทอดเจตนา หลังจากงานสำคัญนี้เสร็จลง สืบรู้ตัวดีว่า สักวัน เขาอาจถูกยิงตายจากการบงการของผู้มีอิทธิพลทั้งหลาย สักวันลูกน้องเขาต้องถูกยิงตายอีกอย่างไร้ค่าเพราะไม่มีใครสนใจ สืบไม่ใช่คนกลัวตาย แต่ทนไม่ได้ที่ลูกน้องเขาต้องตายไปต่อหน้า โดยที่เขาไม่อาจทำอะไรได้ เขาเคยปรึกษาแม่ว่าจะลาออกและไปบวช แต่เขาก็ไม่ลาออก การลาออกเป็นการทรยศต่อตัวเอง ทรยศต่อห้วยขาแข้ง และทรยศต่อลูกทีมของเขา แต่การมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่สามารถให้ความมุ่งมั่นความเชื่อของเขาเป็นจริงได้ สืบ นาคะเสถียร เป็นคนไม่เคยทรยศต่อหลักการและความมุ่งมั่นของตนเอง หากแต่การมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่สามารถทำให้ความมุ่งมั่น และความเชื่อของเขาเป็นจริง บางที การตั้งใจปลิดชีวิตตัวเองลง อาจเป็นเพียงหนทางเดียว ที่จะทำให้ความฝันของเขาเป็นจริงขึ้นมาได้ กว่า 20 ปีที่ผ่านมา เสียงตะโกนจากพงไพรของเขา ยังคงดังก้องกังวาน จากเสียงปืนนัดนั้น บัดนี้ ธงของการอนุรักษ์ได้ปักแน่นอย่างมั่นคงในสังคมและประเทศไทย พวกเรายังคงจุดเทียนต่อกัน เพื่อส่องแสงเป็นกำลังใจให้กันและกัน รำลึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนวันนั้น ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ ในการสืบทอดเจตนาอย่างไม่รู้จักจบสิ้น ขอพวกเราทุกคน เดินผ่านกาลเวลา เพื่อบอกกับสืบ นาคะเสถียรว่า ภาพฝันของเขา จะดำรงอยู่สืบไป
เขายืนอยู่ตรงนั้น เขายังไม่ไปไหน เขายังอยู่กลางใจ ของเรา ฉันยืนอยู่ตรงนี้ ร้องเพลงยังพอไหว ขอทำความเข้าใจ เรื่องราว เรื่องราว ของป่า เรื่องราวของคน ป่าชุมชน ป่าแท้ ป่าเขียวเขียวยังต้อง ใต้ท้องฟ้าใช่มีแต่เขียว หมวกและหมวกซ่อนเรา สวยงาม เห็นบ้างไหม เสียงปืนปังวันนั้น ดังระทมวันนี้ นับเรื่อง
จากความที่คุณสืบ
อีกครั้ง
ใจเพื่อ ต่อชีวิตของสัตว์ป่าในผืนป่า ถึงวันนี้เนี่ย บอกได้ตามตรงว่า ผืนป่าดีขึ้นค่ะ พัทยาเนี่ยเพิ่งได้ขึ้นฮอไปดูเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ป่าดีมากเลยค่ะ แล้วแน่ใจเลยว่าสัตว์ป่าเนี่ยดีขึ้น จากผลงานวิจัย ไม่ว่าเสือไม่ว่าช้างได้เห็นด้วยตนเองว่าช้างก็เพิ่มขึ้น ค่ะกระทิงก็เพิ่มขึ้น แต่ทั้งหมดนี้นะคะ 23 ปีที่ผ่านมาที่เป็นการรวมการทำงานรวมใจของ คน หลายหลายคนนับเป็นร้อยเป็นพันที่ช่วยกันทำงาน ไม่ทราบว่ามันจะหมดไปเพราะว่ามีการเปิดป่าขึ้นมาเนี่ย แล้วก็จะทำเขื่อนแม่วงเนี่ยผลมันก็คือว่าคนเข้าไปตัดไม้เคลียร์ไม้เนี่ยก็ย่อมล่าสัตว์แน่นอน สัตว์ป่าที่คุณสืบ ผู้เสียสละชีวิต ผืนป่าที่คุณสืบ ผู้เสียสละชีวิต พวกเราที่สืบทอดมา 23 ปี ก็ไม่ทราบว่าจะอยู่ได้แน่นอน ถึงวันนี้เนี่ยคิดว่าคนทำงานทุกคน ขอ กำลังใจค่ะต้องขอกำลังใจจากคุณสืบ แล้วก็ขอกำลังใจจากพวกเราที่ยืนอยู่ในที่นี้ทั้งหมดเนี่ยถ่ายทอด ค่ะถ่ายทอดกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เราจะ ทำงาน รักษาผืนป่า รักษาสัตว์ป่า สืบทอดเจตนาของคุณสืบต่อไปค่ะ แล้วก็จะ ดูแลทุกอย่างทุกคนจะทำตามความสามารถเนี่ยนะคะ จะรักษาผืนป่าแหละ ผืนนี้จะรักษาบ้านของสัตว์ป่าวันนี้ ค่ะที่ ค่อยๆฟื้นฟูค่อยๆดีขึ้นมา 23 ปี เราคง ไม่ยอมหรอกค่ะว่าจากปีที่ 24 ไปเนี่ย จะเกิด ความเสื่อมสลาย มันน่าเสียดายนะคะ น่าเสียดายความตั้งใจ มันน่าเสียดายความ พยายามของทุกคนเลยค่ะที่ทำงานร่วมกันมาเนี่ย มันจะค่อยๆเสื่อมไป แต่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ คุณสืบรับรู้นะคะคุณสืบช่วยพวกเราด้วย คุณสืบช่วยดูแลคนที่พยายามทำทุกอย่าง ที่จะรักษา ชีวิตสรรพชีวิตในที่นี้ค่ะ และขอพวกเราทุกคนถ่ายทอด ความตั้งใจจริงพยายามทำทุกอย่าง เท่าที่แต่ละคนสามารถจะทำได้ เพื่อสืบทอดเจตนาของคุณสืบ นาคะเสถียรต่อไป ขอคุณสืบขอพวกเราทั้งหลาย ช่วย เป็นกำลังใจและช่วยดูแล ความตั้งใจที่จะสืบทอดเจตนานี้ด้วย ค่ะขอพวกเราทั้งหลายให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เชิญปักเทียนได้
คงต้องแทรกๆกันเข้ามาแล้วนะครับ ใครปักเสร็จก็คงย้ายออกไป ค่อยๆขยับนะครับ
หรืออาจจะ
วางไว้
วาง
เสร็จปุ๊บขออนุญาตให้คนข้างหลังเข้าด้วยครับ
ก้มกันลง
โลก